Bonjour à tous ทักทายจากประเทศฝรั่งเศสค่ะป้าติ๋มจะมาทำคลิปนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกวันเลยค่ะ วันละนิดวันละหน่อยมาฟังป้าติ๋มแล้วเราจะได้เติบโตไปด้วยกัน ใจจะได้ฟูไปด้วยกันค่ะ คลิปสร้างแรงบันดาลใจป้าติ๋มก็ มาแนะนำเพื่อนๆทำคลิปในความคิดของป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มคิดว่าการที่เราใช้คำพูดอะไรที่ทำให้ระบบนำส่งดีอันนี้ก็สำคัญนะคะ อยากให้เพื่อนๆพูดใช้คำพูดที่เป็นยอดนิยมนะคะ ที่เพื่อนพี่สังเกตไหมคะว่าเราพิมพ์คำพูดที่ช่องใหญ่ๆ หรือช่องไม่ใหญ่ก็ตามค่ะ ที่ใช้คำพูดแบบนี้นะคะ พูดแบบสร้างแรงบันดาลใจ พูดระบบนำส่งดีมากเลยค่ะ อย่างเช่น เจอคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ระบบดันให้เรามาเจอกันแล้ว ทักทายให้กำลังใจกันบ้างนะ ระบบบันทึกนะคะ ระบบอัลกอริทึมสแกนดูว่าคำพูดคำนี้เป็นแนวสร้างสรรค์ มันก็เลยทำให้คลิปหรือโพสต์นั้น มีการส่งการเข้าถึงดี เพราะระบบอัลกอริทึมเขาจะสแกนข้อความคำพูดของเรา แล้วถ้ามันพลังบวกส่งเสริมอะไรประมาณนี้ระบบก็จะนำส่งและบวกกับการที่เรามีปฏิสัมพันธ์เพราะเรามีปฏิสัมพันธ์เราก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้เรา เพราะเราเข้าไปเป็นกำลังใจให้เขา มันก็เลยมียอดการ follow เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น อันนี้ป้าติ๋มอยากแนะนำเพื่อนๆว่าสำคัญเลยนะ เวลาทำโพสต์ทำคลิปช่วย ความคิดนะ พูดจาแบบสร้างสรรค์ พูดจาแบบที่ ใช้คำพูดที่ creator ช่องที่เขาใช้กันแล้วมันส่งอ่ะมันระบบนำส่งดีอ่ะป้าติ๋มคิดว่า ได้ผลนะคะป้าติ๋มลองทำดูหลายคลิปแล้วค่ะหลายโพสต์แล้วด้วยค่ะนะเวลาป้าติ๋มพูดว่า ก็เจอคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ระบบดันมาให้เจอกันแล้วนะทำแบบนี้ค่ะ หลายครั้งหลายครั้ง แต่ก็ใช้คำพูดเทคนิคลองหมุนเวียนให้ไม่ให้ซ้ำๆเดิมๆอ่ะมันก็โอเคนะคะ แล้วใช้ภาพที่ไม่เหมือนเดิมมันก็โอเค การเข้าถึงก็เพิ่มขึ้นดีนะคะป้าติ๋มเลยอยากแนะนำเพื่อนๆเพื่อให้เพื่อนๆได้มีแรงใจ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปหรือโพสต์นะคะ ข้อความภาพนิ่งเนี่ยมันก็สำคัญนะเหรียญวิ่งดีมากเลยในข้อความหรือภาพนิ่ง เพื่อนๆขาถ้าลองเพื่อนลองเปลี่ยนคำพูดที่เป็นแรงบันดาลใจสร้างสรรค์เอาคำพูดที่เราไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ เราดูสิคะว่า ช่องเนี้ยเขาพูดแบบไหนเขาทำแบบไหนเขาทำแบบไหนเขาทำอย่างไรช่องดังๆอ่ะช่องดังหรือไม่ดังที่มียอดวิวเยอะๆเราเข้าไปสังเกตดูและเราเอามาประยุกต์ใช้กับช่องของเราระบบดันดีค่ะถ้าบันทึก คลิปนั้นโพสต์นั้นมันรู้สึกว่ามันสร้างสรรค์เป็นแรงบันดาลใจระบบชอบมากลองดูนะคะแค่นี้ก่อนนะคะรักทุกคนอยากให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันอยากให้ทุกคน เป็นช่องโตช่องใหญ่มีรายได้บน Facebook เหมือนกัน